สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ เชฟนกค่ะ และเราอยู่ในเมนูสุดท้ายของ Healthy Food Series นะคะ วันนี้เชฟอยากจะขอนำเสนออาหารแบบที่ไม่ต้องใช้ความร้อนในการปรุงอาหารเลยค่ะคุณผู้ชม เชฟเรียกมันว่า no more heat food นะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือออเดิร์ฟเต้าหู้ญี่ปุ่นเย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูส่วนผสมของการทำเต้าหู้ออเดิร์ฟเต้าหู้ญี่ปุ่นเย็นกันนะคะ อย่างแรกค่ะเชฟ recommend เป็นเต้าหู้หลอดนะคะ เลือกแบบเต้าหู้หลอดที่ไม่ผสมไข่นะคะ อันนี้มันจะทำจากถั่วเหลือง 100% ค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนผสมต่อไปคือรากบัวค่ะ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นนะคะ ต่อมาส่วนของน้ำยำนะคะ ที่จะใช้ก็คืออันนี้เป็นซอสขวดเทริยากินะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ อันนี้คือน้ำส้มสายชูหมักค่ะ อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ซอยละเอียด งาขาวคั่วค่ะ ขิงค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ กระเทียม อันนี้คือมิรินนะคะ ก็คือมิรินนี่ก็คือเหล้าหวานสำหรับปรุงอาหารของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำมันงาค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv มาดูการทำเต้าหู้ญี่ปุ่นเย็นออกแบบออเดิร์ฟกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำราดออเดิร์ฟกันนะคะ แล้วก็เชฟอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ ระหว่างที่เราเตรียมน้ำราดเนี่ย อยากให้เอาคุณผู้ชมเนี่ยเอาส่วนผสมเต้าหู้ แล้วก็รากบัวเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยทานแบบเย็นๆอร่อยทีเดียว แล้วก็เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนทานอาหารจานหลักนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำสำหรับราดเต้าหู้กันค่ะ เชฟแอบหั่นตัวนี้ขิง แล้วก็กระเทียมไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการตำค่ะ ให้ละเอียดเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีที่ขูดที่บ้านนะคะ ใช้ตัวขูดเอาก็ได้ ตัวขูดที่ทำจากตัวหนังฉลาม ตัวนั้นจะขูดพวกขิงพวกกระเทียมได้ละเอียดทีเดียว แต่เนื่องจากที่นี่หาไม่เจอนะคะ ใช้วิธีตำแทนโอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมละเอียดแล้วนะคะ เชฟจะตักตัวขิงแล้วก็กระเทียมที่ตำไว้ค่ะ ออกจากครกแล้วก็ใส่เข้าไปในซอสเทริยากิค่ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะทำการทำน้ำราดนะคะ เชฟขออนุญาตเลื่อนของเข้ามาใกล้ๆมือหน่อย จริงๆซอสเทริยากิเนี่ยเขาจะมีความหวานแล้วก็มีส่วนของขิงผสมกับโชยุอยู่แล้วเชฟอยากจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ การใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักค่ะ มิริน แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ค่ะ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเชฟจะแรปแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้จนกว่าเขาจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปจัดลงจานเสิร์ฟกัน คุณผู้ชมคะเชฟเอาตัวซอสที่จะราดบนเต้าหู้เนี่ยไปแช่ในช่องแช่แข็งนะคะตอนนี้เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะเราใช้เวลาประมาณ15นาทีซอสเราก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็เต้าหู้กับตัวลูกบัวเนี่ยมันเย็นมาก่อนหน้านี้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมจะจัดลงถ้วยเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ วันนี้เชฟเลือกจะใช้แก้วนะคะค็อกเทลนะคะในการ จัดออเดิร์ฟเต้าหู้นะคะ ขอเริ่มที่รากบัวก่อน คือรากบัวเนี่ยนอกจากจะมีรสชาติมันอร่อยแล้วคุณผู้ชม เขายังมีคุณประโยชน์หลายอย่างนะคะแล้วก็มีฤทธิ์เป็นธาตุเย็นนะ ค่ะแล้วก็ข้างในมันจะช่วยให้ เราร่างกายเราเวลาเผาผลาญอาหารเนี่ยมันจะเกิดการสันดาปมีพลังงานความร้อนนะ การทานรากบัวก็เหมือนการมีหม้อน้ำในร่างกายนะคะ นานๆ ต้มรากบัวทานทีที่บ้านก็ดีนะคุณผู้ชมยุ่งยากหน่อยแต่ว่า ประโยชน์คุ้มค่าทีเดียวค่ะตอนนี้เชฟเตรียมแก้วที่รองผักข้างล่างไว้นะคะอันนี้วันนี้เลือกใช้ ใบ ขึ้นช่ายจริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเลือกได้เนี่ยเลือกใบโอบะดีกว่าเพราะว่ามันจะดูความเป็นญี่ปุ่นมากกว่าแล้วก็ใบโอบะมันจะมีรสหอมคล้ายๆมิ้นท์นิดนึงค่ะแต่ว่าใบโอบะเนี่ยมีราคาแพงวันนี้เลยเลือกใช้ขึ้นช่ายแทนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ค่ะ เวลาเราเอาเต้าหู้ออกจากหลอดเนี่ยค่ะมันสะอาดอยู่แล้วมาจากโรงงานคุณผู้ชมเราทานดิบๆได้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถตัดแล้วก็ทานได้เลยนี่อาหารอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปทานตาม ร้านอาหารที่อยู่ตามริมทางเนี่ยเชฟไม่แนะนำเลยเพราะว่าแบคทีเรียจะเยอะเกินไปเหมาะจะทำทานเองที่บ้านนะคะ ค่ะตอนนี้เราเชฟ จัดถ้วยเรียบร้อยแล้วเราน้ำราด ออกจากตู้เย็นนะคะ ราดลงไป บนเต้าหู้นะคะ ตกแต่งด้วยต้นหอมญี่ปุ่นซอยนะคะ แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมออเดิร์ฟเต้าหู้ญี่ปุ่นเย็นค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ